สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่สามสิบเอ็ด
ธันวาคม
เราจะทำอะไรกัน
เรารวบรวมเงินทั้งหมดนะคะ จากมูลนิธิเนาะ
มูลนิธิหยกกับคิมนะ
เพื่อที่จะมาซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้แม่กัน
เพราะว่าโทรศัพท์แม่มันทำไม
ก็ไม่ทำไมหรอกมันก็นานแล้วอะไรเงี้ยแล้ว
โทรศัพท์แม่รุ่นอะไรวะ iPhone อะไร
ไอโฟน แปด
ก็คือไม่ไหวแล้ว คือแม่เป็นคนที่ข้อมูลเยอะ ต้องเก็บรูปลูกค้าต้องเก็บ
ใช้งาน คุยไลน์กับลูกค้าอะไรเงี้ย
อ่า อะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้เขาซื้อโทรศัพท์ใหม่ได้แล้ว
ใช่ซึ่งเราก็คุยคุยกับแม่ไปแล้วว่าแบบจะซื้อเป็นแบบรุ่นรุ่นนี้เออ
รุ่นอะไร คุยคุยไว้แล้วว่าอยาก เออว่าแบบเขาอยากได้รุ่นอะไรวันนั้นก็พาแบบพาไปเดินเล่นเดินดูแล้วอะไรเงี้ย
เพราะเขาบอกว่ากล้องมันดีอะไรเงี้ย
อืม เดี๋ยวเราขึ้นไปตามเขาเลย
ได้ปะ
อ่ะคิมถือมั่งเมื่อย
มาค่ะ
อ่ะขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
แต่ตรงนี้ก็จะเป็นแดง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  พร้อมหรือยัง
ไปห้างกัน
อะไรไปทำไมอะลูก
ไปซื้อของ
ซื้ออะไรอะคะ
ซื้อของมาทำกินกันวันนี้
เห็นแค่นี้พอเพราะว่าแม่โป๊ะ
ไปซื้อของมาทำข้าวกินกันวันนี้เพราะว่า อ่า จะกินเลี้ยงที่บ้านเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ
ใช่
เพราะว่าวันนี้คนน่าจะเยอะข้างนอกอะไรเงี้ย แต่ว่าเราขออนุญาตไปห้างนิดนึงนะคะ
เตรียมแมสเลยลูกเตรียมโอเค
มีอะไรจ้ารอแม่นั่นแหละจ้า
แม่ขอสิบนาที
ไม่ให้พี่หยกคะทาลิปสีอะไรคะลิปของอะไรคะ
ได้
ลิปเชงนะคะ สีนี้ค่ะ สีอะไรแม่ แปดสี่แปดนะคะ สีนี้สวยมาก ทาทาทากัน
คือแปดสี่แปดอะคนผิวไหนก็ทาสวย คือลิปเราทำมาเพื่อแบบว่าสาวสองสีอะเพราะ
ยังมีขายไหมก็ไม่รู้ด้วยนะคะ
ซึ่งสีจริงๆสีโทนส้มอ่ะเหมาะกับคนแบบผิวแทนมาก
ผิว
ผิว
นะ
แทน
แทนถูกต้อง
คนผิวแทนก็คือจะทาแล้วสวยมาก
ของเราอะคือสีส้มอะตัวแปดสองแปดกับแปดสี่แปดอะขายดีมาก
ซึ่งไม่รู้มีมีอยู่หรือเปล่า ของหมดไปแล้วมั้ง
ยังยังมีอยู่นะลูกแต่ว่าเหลือไม่ไม่น่าถึงร้อยแล้ว
ก็สั่งมาได้นะคะ แอดมาที่ไลน์ข้างบนนี้ค่ะ
เอานี่ถ่ายอะไรอยู่
ล็อกวันนี้ไง ล็อกเป็น
อ๋อ
New Year อยู่บ้าน
อ๋อ
คลิปนี้มันจะบ้านๆเนาะ
เพราะว่าใช้โทรศัพท์ใหม่คิม
คือคิมอะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่มานะทุกคน บอกเขาไปว่าซื้อด้วยตัวเอง
ใช่ซื้อด้วยตัวเองใช้เงินตัวเองทั้งนั้นค่ะ
ซื้อมาจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองนะคะ
แล้วเอาเงินมาจากไหน
เงินเก็บทั้งหลายแหล่
เงินเก็บ
เกลี้ยงเลย
เงินเก็บเกลี้ยงเลยค่ะของคิมนะส่วนหยกก็เพิ่งซื้อคอมไปเป็นของขวัญปีใหม่ให้ตัวเอง
ซื้อเอง
ด้วยเงินเก็บของตัวเอง
โห
เดี๋ยวนี้คือโอ้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ดิ ตลอดตั้งแต่เริ่มแบบเริ่มโตเนาะ เก็บเงินเองได้เนี่ย ก็อยากได้อะไรต้องซื้อเองทั้งหมด
เพราะว่าตั้งแต่จบม หก ใช่ไหม
เออตั้งแต่จบมหกแล้วค่ะ
แม่ก็บอกว่าแบบโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นจะเป็นเครื่องสุดท้ายที่แม่จะซื้อให้
ใช่
หลังจากนั้นก็เลยต้องซื้อเองตลอดเลย
แล้วก็แบบ
ถ้าอยากได้ต้องซื้อเอง
อยากได้อะไร อยากใช้เงินกับอะไรต้องเก็บเงินซื้อเอง ต้องเก็บเงินใช้เอง
ใช่ อย่างเสื้อผ้าสกินแคร์อะไรเงี้ยคิดว่าซื้อเองทั้งนั้น
อืม
ซื้อเองทั้งนั้น เสื้อผ้าก็ซื้อเองทั้งนั้น
อย่าคิดว่าแม่เป็นแม่ส้มส้มเช้งแล้วจะ spoil ลูกนะ
ก็บอกแล้วไงทุกคนว่าแม่เรารวย
ไม่
เราอะ
จน
จน โอเคทุกคนคือปัญหาไม่ใช่ว่าจ่ายในราคาเต็มไม่ได้ หรือจ่ายในราคาที่เพิ่มมาจากนั้นไม่ได้นะคะ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าพนักงานควรจะแจ้งเราก่อนว่าสิทธิ์นี้มันเต็มไปตั้งแต่ตอนแรกที่เราบอกแล้วว่าเราเป็นลูกค้า อันนี้ก็
แล้วก็คนมารับแล้วก็บอกคนที่มารับก็บอกได้ไหมว่าสองหมื่นเจ็ดสี่ร้อย
อ่าใช่
เราก็นั่งรอเครื่อง
ก็รอเครื่องโอเคอันนั้นคือตกลงว่าจะซื้อแล้วในราคา สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ก็นั่งรอเป็นเป็นชั่วโมงเลยแต่ว่าทีนี้ก็ไม่ได้มีใครมาแจ้งอะไรจนจะรับเครื่องแล้วเขาเพิ่งมาบอกว่าสิทธิ์นี้เต็มซึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์ไปหน่อยที่กับการที่เราต้องรอตั้งนานแล้วมาบอกว่าสิทธิ์มันเต็มนะ
คุณมาทำลายความความรู้สึกดีๆอ่ะในวันดีๆแบบนี้ของครอบครัวเราอ่ะ
อ่าคือคือจริงๆแล้วอ่ะเราซื้อได้ถ้าคุณบอกเราตั้งแต่แรกว่าพี่ครับสิทธิ์นี้มันเต็มแล้วนะตั้งแต่แรกที่เช็ค
ถูกต้อง
อ่าถ้าเราบอกว่าเราจะซื้อในราคาคุณน่ะมีหน้าที่ที่ต้องไปเช็คก่อนแล้วว่าสิทธิ์นี้ยังเต็มอยู่หรือเปล่า
แล้วเช็คแล้วด้วยนะคนที่มารับมาเช็คแล้วเขียนรายละเอียดแล้วนะ
อ่า อ่าเขียนรายละเอียดมาแล้วเขียนใบมาแล้ว
เรารอนั่งรอรับเครื่องถูกปะเราจ่ายตังค์รอรับเครื่องปะแล้วแม่เป็นลูกลูกค้าเขามาเป็นอย่างน้อยคือสิบห้าปีนะอย่างน้อยนะ
คือจริงๆมันไม่ได้ผิดที่สิทธิ์เต็มนะมันผิดที่พนักงานไม่แจ้งเราแล้วทำให้เราเสียเวลาที่โมโหคือมันต้องเสียเวลาเนี่ยแหละ
ไปหาของกินลูก
งั้นเดี๋ยวไปหาของกินดีกว่าก็พักไปก่อนเดี๋ยวเราก็คงจะต้องย้ายจากค่ายนี้ไปเป็นค่ายอื่นใครมีค่ายดีๆแนะนำก็บอกด้วยนะคะ
แล้วก็ตรงนี้คือน่ารักมาก
มิเชล
มีมิเชลด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูดีกว่าเราจะหยิบอะไรกันอีก น่ากินมากเลย ไม่รู้แม่เดินไปเช็คบิลเราหรือเปล่า เนี่ยเขาบอกว่าไม่อ้วนเป็นขนมไม่อ้วน อ้วนไม่ผิด ผิดที่คนทักใช่ปะ
ใช่อ้วนตรงไหน
บอกซิว่าอ้วนตรงไหน หลิวเราต้องรีบเลือกเดี๋ยวแม่แม่ไปเช็คบิล
เออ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 
แล้วนี่ก็คือขนมที่เราแอบแม่เฮ้ยอะไรเปล่า
อะไรใครจ่ายเนี่ย
เฮ้ยซื้ออะไรกันมาคะเมื่อกี้
น้ำอะโวคาโดฉันต้องจ่ายตังค์นะเนี่ยพวกเนี้ย
นะ อะโวคาโด
โอ้โหดูหยิบอะไรกันมาเนี่ย
พี่หยกยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ไอ้นี่มายังไงเนี่ย ฮะ
จริงๆหนูจะซื้อกล่องนั้นนะเนี่ย กล่องนั้นเนี่ย
เป็นครั้งแรกจ่ายเองแล้วเนี่ย
ไม่ได้พกกระเป๋าตังค์มาค่ะ
ฉันจ่าย ทีมบอกว่าเอาโทรศัพท์มา
พี่หยกคิมถ่ายอยู่
เมื่อกี้ก็ทำกับข้าวกันอ่ะคิมทำไมไม่ช่วยอ่ะ
อัปเดตโซเชียล
อันนี้นะคะกระเทียมที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะหั่นเองหรือเปล่าก็คือไม่คำตอบแล้วก็หมู ที่หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆหมูอันนี้ค่ะที่หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเพราะว่าเดี๋ยวย่างบนกระทะชิ้นใหญ่ๆแล้วเดี๋ยวเราเอากรรไกรตัดๆแบบ
อือหือ
feel แบบเกา
เกาหลี
เกาหลีเยอะไปนิดไหมเนี่ย
แม่
นะเยอะไปไหมเนี่ย
ต้องคนหลายคนเหรอลูก
โอเคคนหลายคนแล้วก็ตำพริกกับกระเทียมไว้ใส่น้ำจิ้ม
กระปุกมา อะไรนะกระปุกข้างบน
แล้วเดี๋ยวจะตำพริกกระเทียมเพื่อทำซีฟู้ด
นั่นแหละนั่นแหละอเล็ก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 
เฮ้ยคุณส้ม
จ๋า
คุยกับกล้องอยู่แล้วเดี๋ยวตำซีฟู้ดด้วยเบา คุยกับกล้องอยู่
เฮ้ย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 สักทีนี่ตะกล้อง
แล้วเล่นแล้วเล่นเดี๋ยวจะทำซีฟู้ดด้วย เพราะว่ามีกุ้ง กุ้งแช่กุ้งแช่
กุ้งแช่ กุ้งแช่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 
แล้วก็มีเต้าหู้มาใส่ เพราะว่าหม้อเรามันเป็นหม้อแบบที่มีรูตรงกลาง
เฮ้ยเราไม่มีนี่น่ะ
เฮ้ย ผงปรุงรสผงปรุงรส
ผงปรุงรส
ไปดูผักโหคุณส้มจัดผักแล้วสวยมากมาแล้ว
นี่ผักค่ะ
สวย
กะหล่ำผัดน้ำปลาไอ้ผัดเนยกะหล่ำผัดน้ำปลา
โอ้ยโย
มีเหตุผลไหมทำไมเราต้องรอในกระดาษหนังสือพิมพ์ไว้คะ
ก็มันเวลาที่มันกระเด็นมันๆไงลูกมันจะได้เช็ดง่ายลูกทำความสะอาดง่าย
อื ม
ต้นข้าวเอาผ้านี้รองเอายก
ก็เป็นต้นข้าวเองที่เก็บนะคะ
แต่แล้วเวลาเลย
ดุม
แล้วเวลา
แล้วก็เข้านักกินพูดดุมก็เข้าต้องทำท่านั้นดุม
ฟังฟัง
อุ้ย
อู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 ดุม
นี่นะคะคือเหตุผลทำไมถึงปูนี่นะคะ เวลาอย่างเช่นเลอะลงมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราจะได้ไม่ต้องเก็บทีละชิ้นแล้วก็ห่อเลย
เราก็ห่อเลย
เป็นทิศนะคะ ทุกคนเอาไปใช้กันเป็นทิลิก
เป็นไรนะ
โอ้ยแม่เอ้ยอะไรเงี้ยเฉย
อะไรตกใจหมดเลย
เชบะ
ปิดไม่ได้
มาตากล้องมาแล้ว
แอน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 
แดนแดน โอ้โหหล่อไปปะเนี่ย หล่อไปปะเนี่ยดูนะคะแขกที่มาบ้านนะคะแล้วดูนะคะ
โอ้ไม่เคยเห็นพี่แว่นแต่งตัวอย่างนี้เลยอะ
ซีฟู้ดจะซีฟู้ด มีทุกรสเลยอ่ะมีทั้งเปรี้ยวมีทั้งหวานมีทั้งมันมีทั้งเค็มมีทั้งเผ็ดขาดอยู่รสเดียว
อร่อย
ลูกเซอร์ไพรส์ไม่สำเร็จแต่แม่มีเซอร์ไพรส์ อยู่ไม่ไกลหรอกนี่
อ๋อซื้อกระเป๋ามาให้เหรอ
บ้ากระเป๋าเก่า
เงิน
no
เฮ้ย
พัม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 
ทองเหรอ
ทองเหรอ
พัมพัมพัม สวัสดีปีใหม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ อันนี้ติดตัวไว้นะคะสองรองต้นแก้วค่ะน้องโซซ่าของแม่ เป็นไงจ๊ะ
ใจ
สวย
แม่เซอร์ไพรส์สำเร็จ
แต่ดูแต่ดูวงในมือเขาเนี่ย
แต่ลูกเซอร์ไพรส์ไม่ไม่สำเร็จ
ดูวงในมือเขา
จะดูวงในมือ
อันนี้ชิวๆลูกใส่เล่นๆขอบคุณนะคะ อ่ะเดี๋ยวก่อนมีรายได้กันแล้วสองคนมีรายได้กันแล้วจริงที่แม่ตั้งใจจะให้อ่ะมันก็จะราคาประมาณนี้แหละแต่ว่าราคาประมาณนี้ของแม่คือแม่คือมันได้แค่วงเดียว
อ๋อ
มันเลยมันเลย limit
แล้วไงต่อ
ของขวัญของแม่ก็มีนัยยะ
แล้วไงต่อ
นั่นคือ แม่ออกให้คนละครึ่งได้ปะ
เก็บคืนไป
ตกเลยอ่ะ
มือไม้อ่อนเลย
ตกเลยอ่ะ
เอาไปเถอะใส่ติดนิ้วลูกใส่ติดนิ้ว
โอเค เก็บก่อน
ไม่ได้แบบราคาสูงเลยมากมายแต่ว่าไม่ใช่น้อยจนเกินไป
อ่าโอเค
เออ ใส่ติด
เดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวโอนให้ครึ่งหนึ่ง
ได้ค่ะ
ถือว่าเป็นของขวัญให้ตัวเองด้วยเหมือนกันแล้วก็แม่ช่วยออกด้วยครึ่งหนึ่งแล้วเฮ้ยแล้วทีมงานตั้งใจทำงานอ่ะอันนี้ในส่วนของการเป็นลูกแล้วในส่วนของการเป็นทีมงานในช่องส้มเช้งสามช่า
นี่แม่ไปทอดหอยจ้อมาให้กิน อ๋อนี่หอยจ้อปูอร่อยมากเจ้านี้อร่อยมากอ่าใช่ใครไม่กินแล้วจะเสียใจ
อ๋อ นี่เป็นรางวัลของคนตั้งใจได้กินจ๊อปู
ถูก ถูก
โอ้ยน้ำตาไหลกันหมดแล้วเนี่ยทีมงานอะ
เดี๋ยวรอฉลองสองแสนซับก่อนนะ
เอาตอนนี้แหละ
เหรอ
เอาตอนนี้แหละ เทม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 
ช่องเราเพิ่งเปิดมาได้ห้าเดือนยังห้าเดือนนะตอนนี้มียอด sub อยู่ที่หนึ่งแสน
ห้า
ห้าแล้วเดี๋ยวฉลองสองแสน sub เดี๋ยวฉลองอันนี้เดี๋ยวเลี้ยงอีกทีหนึ่งอันนี้อ่ะเป็นขวัญถุง ตัดต่อครับ อ่า
ร้อยไปเปล่าร้อยไปเปล่า ร้อยไปเปล่า
อันนี้ตากล้องครับ
ขอบคุณคร
ครัับ
บ
ลูกสาวค่ะ
ลูกสาวแหวนไปแล้วจะเอาอะไรอีกกับลูก
ลูกสาว ลูกสาวค่ะ
มาเอาเลือดกับปูเดี๋ยวแม่จะขึ้นไปอาบน้ำ
ไผ่หลิวด้วยค่ะ
We wish you
เยอะไผ่หลิวไผ่หลิวด้วย
กูคนไทย
เร็วปีใหม่
กูคนไทย
นี่ตั้งใจทำช่องกันมา ห้าเดือนเนี่ยที่แบบแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนโอ้โห
ทั้งเรียนทั้งถ่ายด้วย
ทั้งเรียนทั้งทำงานคิดดูบางวันไปถ่ายกลับมาดึกแล้วอ่ะก็ยังต้องกลับมาทำงานของของแบบของตัวเองงานที่เรียนอะไรเงี้ย
โอ้โหน้ำตาจะไหล
คือต้องสละเวลาเยอะมากเพื่อทำช่องช่องนี้นะคะก็คืออยากให้แม่เห็นใจมาเร็วพันหนึ่งเลยจะเรื่องเงียบเลย
ไม่ไม่
เร็วคนละ
แหวนเธอสองคนนะไม่ใช่พันหลักพันนะหลักหมื่นนะจ๊ะ
เออนั่นแหละพันหนึ่งเรื่องเงียบเลยนะหน้ากล้องนะเนี่ยหน้ากล้องนะเนี่ยแม่
ไม่
แม่หน้ากล้องนะเนี่ย
ไม่ I don't care
โอเค
มาสนุกกันสนุกกันเดี๋ยวแม่จะขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดเดี๋ยวแม่จะไปสวดมนต์แล้วหนูก็นั่งกินกันไป
ส่วนเด็กๆก็
แล้วดูที่มันกินกันลาบไปหน้ากองเลยอ่ะโอ้โห
เรียกได้ว่าสกปรกก็เดี๋ยวต่อไปนี้ก็เฮฮาปาร์ตี้ส่วนคุณแม่ก็จะขึ้นไปสวดมนต์ไปเก็บภาพคุณแม่สวดมนต์ส่วนข้างล่างก็ปล่อยเละดีกว่า
โอเค
ไป
นี่ก็คือห้องพระของเรา
ห้องพระนะคะเดี๋ยวส้มก็จะตอนนี้ใส่ชุดขาวแล้วค่ะเดี๋ยวจะสวดมนต์นะคะก็เป็นการสวดมนต์ข้ามปี ก็ใครที่ดู อี พี นี้นะคะส้มก็ขออวยพรให้หนึ่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็ในครอบครัวขอให้มีความสุขความเจริญนะคะผ่านพ้นภัยโควิดนี้ไปด้วยกันให้ได้นะคะก็ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจในปีใหม่นี้นะคะขอให้โชคดีตั้งแต่วันปีใหม่นี้เป็นต้นไปและตลอดไปนะคะ
คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะ
คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษเนาะเอ่อก็เริ่มต้นตั้งแต่เช้าที่เราไม่เช้าเนาะบ่ายๆแล้วอย่างเงี้ยออกไปกินข้าวออกไปหาซื้อกับข้าวกันออกไปซื้อของแล้วก็ เอ่อเสียความรู้สึกกับมือถือหน่อยลูกจะเซอร์ไพรส์ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์น่าจะรอเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวดูกันอีกทีนึง
แต่จะรีบตัดและจะตัดในคืนนี้
ตัดคืนนี้เลยนะคะที่ท่านดูก็คือเดี๋ยวเราเข้าดาวเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะต่อตัดต่อคลิปนี้เพื่อจะ
เขาดาวเสร็จ
on วันพรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้
นะคะ ใครที่ดูนี้ก็คือ ดูนี้ก็คือเราถ่ายกันเมื่อคืนนะคะ ตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวส้มสวดมนต์แล้วก็บุญกุศลใดที่ส้มทำมาก็ขอทุกท่านนะคะ ได้บุญกุศลนั้นของส้มไปด้วยนะคะอวยพรให้ทุกท่านเลยค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะ
อย่าให้ฉันคิดคนเดียวได้ไหม ห้ามทำฉันร้องไห้จนมีน้ำตา รู้ตัวโปรดมาหา อย่าทิ้งฉันเหงาเพราะมีเธอ อย่าให้ฉันคิดไปเองกว่านี้